ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้
วันนี้ผมจะมาสอนสมัคร ID เกมนะครับ
ผมก็ จะมาสอนใช้
เดี๋ยว
โปร Dragon City ตัว
ออกจากระบบแล้ว
นี้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งให้
สัตว์เอ้ย
ด้านล่างครับ
นี่ครับ
ใต้คลิปเลย
เข้าไปที่สมัครสมาชิกนะครับ
นะเนี่ยนี้
กรอกตามนี้หมดเลย เสร็จแล้ว
เนี่ยเปิดหน้าใหม่ของนี้มาแล้วเพราะว่าเราจะต้องดูนี่อีกนะครับ รอ5 วิ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ
ครับเสร็จแล้วก็ ใส่ไปเลยครับแล้วก็ล็อกอิน
ระหว่างที่
แป๊บ
จะใช้โปรเนี่ย ห้ามทำอะไรกับดราก้อน ทั้งนั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับ
ล็อกอิน เมื่อถ้าสมัครอย่างนี้ไปแล้วถ้าไปใส่ ID ในเกมมันจะไม่ได้ เพราะ จะมากดตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่ครับเป็น ID Facebook เราก็มาเอาตรงนี้
นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เรากดไปเลย
ตรงนี้เลยครับ
แต่มันของผมมันสมัครไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ที่
แล้ว ก็ใส่ ID
ส่วน
นี่ไปเลยครับมันจะได้อยู่
อะไรก็ไม่รู้ครับ มันเป็น
นี่ก็โหลด
ต้องทำอย่างนี้ครับ
part DLC part
คลิกขวาที่ตรงนี้ครับ
ใส่อันนี้ตัวช่วยติดตั้ง
นะครับ แล้วเอา
ก็โหลดไป
ดูรหัสต้นฉบับของ
มันจะขึ้นหน้านี้มา
เกม
แล้วเอากดติ๊กแล้วก็ดาวน์โหลด
กด Ctrl บวกกับ
นะ
F นะครับ
รอ
แล้วพิมพ์ไป
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ก็
ประมาณ
ง่ายๆครับ สวัสดีครับ
แล้วก็จะเห็นตัวเลขที่อยู่ข้างหน้านี่ครับ Copy เอามาวางตรงนี้ แล้วเราก็ไปดูตรงนี้นะ อันนี้คือปั๊มทองนะครับ มีปั๊ม EXP ผมจะปั๊มทองให้ดู ครับ แล้วก็รอมัน 10 วิ 0 แล้วก็รอมันครับ 10 ละ นี่ครับ ตังเพิ่มครับ ทีละ 9.5 M ครับ เดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งครับ ตอนนี้ตังผมมีแค่นี้ครับ โอเค นี่ไง ขึ้นแล้วครับ ง่ายๆครับ สอนใช้โปรเว็บนี้ กระจอกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกลับ สวัสดีเพียงแค่นี้ครับผมครับ นี่ขึ้น